ผมถามจริงๆนะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งเฉยๆโดยไม่หยิบมือถือ ไม่เปิดทีวี ไม่ทำอะไรเลยเกินห้านาทีคือเมื่อไหร่ครับ น่าจะจำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ มนุษย์ยุคนี้แปลกครับ เรากลัวผี เรากลัวความสูง เรากลัวสัตว์มีพิษ แต่สิ่งที่คนยุคนี้กลัวที่สุด จนต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนกลับเป็นความเงียบครับ พอกลับถึงห้องปุ๊บ เราต้องรีบเปิดเพลง ต้องรีบไถฟีด เราทำทุกอย่างเพื่อกลบเสียงความเงียบ เพราะลึกๆ เรารู้สึกว่าถ้าเสียงข้างนอกเงียบเมื่อไหร่ เสียงข้างในมันจะเริ่มดังขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เรากลัว วันนี้ผมจะพาคุณมาคุยกับความกลัวนี้ครับ เราจะมาแกะปมกันว่าทำไมการอยู่คนเดียวถึงเจ็บปวด และทำยังไงให้การอยู่คนเดียวกลายเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตคุณ ก่อนจะโทษตัวเองว่าทำไมฉันขี้เหงาจัง ทำไมฉันดูอ่อนแอ ผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยครับ แต่มันคือโปรแกรมเอาตัวรอดที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรามาเป็นแสนปี ลองนึกภาพย้อนไปสมัยมนุษย์ถ้ำนะครับ ในยุคนั้นการอยู่คนเดียวมีค่าเท่ากับความตายครับ ถ้าคุณหลงจากฝูง คุณจะโดนเสือคาบไปกิน คุณจะหนาวตาย คุณจะอดตาย ธรรมชาติเลยสร้างกลไกหนึ่งขึ้นมาเพื่อปกป้องเรา นั่นคือความเจ็บปวดทางสังคม สังเกตไหมครับ เวลาเราเหงาหรือถูกปฏิเสธ มันจะเจ็บจี๊ดๆที่หน้าอกเหมือนโดนมีดแทง นั่นคือสมองกำลังตะโกนบอกคุณว่ากลับเข้าฝูงเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากตาย แต่ปัญหาคือตอนนี้เราอยู่ในยุคปัจจุบัน เราอยู่คนเดียวในคอนโดได้ เราสั่งข้าวกินเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งใครล่าสัตว์ แต่สมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเรามันยังไม่รู้เรื่องครับ มันยังกดปุ่มเตือนภัยทุกครั้งที่คุณอยู่คนเดียว นี่แหละครับสาเหตุว่าทำไมความเหงามันถึงทรมานนัก นอกจากการกลัวตายตามสัญชาตญาณแล้ว มีอีกเหตุผลหนึ่งครับ ที่ทำให้เราไม่กล้าอยู่กับตัวเอง นั่นคือเรากลัวความคิดของตัวเองครับ นักปรัชญาชื่อแบสปาสการเคยพูดประโยคที่คมมากครับ เขาบอกว่าความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์เกิดจากการที่เขานั่งนิ่งๆในห้องคนเดียวไม่ได้ ทำไมล่ะครับ เพราะพอเรานั่งนิ่งๆ เรื่องที่เราพยายามวิ่งหนีมันจะตามมาทันครับ ความผิดหวังในอดีต ความกังวลในอนาคต เสียงด่าทอตัวเองว่าฉันมันไม่เก่ง ฉันมันแย่ ปีศาจพวกนี้มันรอเวลาที่เสียงเพลงเงียบลง แล้วมันก็จะออกมาอาละวาด เราเลยต้องเสพติดผู้คนครับ ต้องมีแฟน ต้องมีเพื่อน ต้องมีคนคุยตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะเรารักเขานะครับ แต่เราแค่ต้องการใครสักคนมาเป็นผนังกั้น ไม่ให้เราต้องเจอกับปีศาจในใจตัวเอง แล้วทางออกคืออะไร เราต้องวิ่งหนีไปตลอดชีวิตหรอ ไม่ใช่ครับ ทางออกคือการเปลี่ยนมุมมอง ในภาษาอังกฤษมีคำสองคำที่แปลว่าอยู่คนเดียวเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกันฟ้ากับเหว คำแรกคือคำว่า loneliness หรือความโดดเดี่ยว คือความรู้สึกว่าขาด เหมือนแก้วน้ำที่มีรอยรั่ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ทรมาน และต้องการคนอื่นมาอุดรอยรั่ว คำที่สอง solitude หรือความสันโดษ คือความรู้สึกว่าเต็ม เหมือนแก้วน้ำที่เต็มเปี่ยม อยู่คนเดียวก็มีความสุข สงบ และมีพลัง คนที่เข้าใจ solitude เขาไม่ได้เกลียดผู้คนนะครับ แต่เขารู้จักวิธีเป็นเพื่อนกับตัวเอง เขาสามารถพาตัวเองไปกินข้าว ดูหนัง หรือนั่งโง่ๆริมทะเลได้ โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองน่าสมเพช แต่กลับรู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาคุณภาพที่จะได้คุยกับตัวเอง ผมอยากให้ลองฝึกดูนะครับ Self date หรือเดทกับตัวเอง อาทิตย์ละครั้ง ลองวางมือถือ และถามตัวเองเหมือนถามเพื่อนสนิทว่า ช่วงนี้เหนื่อยไหม อยากกินอะไรไหม มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เชื่อไหมครับ พอคุณเริ่มคุยดีๆกับตัวเอง ปีศาจในใจมันจะตัวเล็กลง และความเงียบจะกลายเป็นความสงบแทน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ครับ คนที่น่าสงสารที่สุดไม่ใช่คนที่นั่งกินข้าวคนเดียว แต่คือคนที่นั่งอยู่ท่ามกลางฝูงชน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าข้างใน การฝึกอยู่คนเดียวให้เป็น คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะให้ตัวเองได้ เพราะเมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ล่าความรักจากใคร และเมื่อถึงเวลาที่คุณมีความรัก มันจะเป็นความรักที่สมบูรณ์ ไม่ใช่ความรักที่เกิดจากความขาด คืนนี้ลองปิดไฟปิดมือถือ และลองโอบกอดความเงียบดูนะครับ คุณจะพบว่าในความเงียบนั้น คุณมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดนั่งอยู่ด้วยเสมอ นั่นคือตัวคุณเองครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ